ไผ่พงศธรเฉลยแล้วความสัมพันธ์ผู้กองแคทหลังชาวเน็ตจับตาโผล่เซอร์ไพรส์อวยพรวันเกิด พร้อมถ่ายภาพสนิทสนมกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งสำหรับผู้กองสาวป้ายแดงแคทอาทิตยาเบญจปักษ์ นักร้องลูกทุ่งและตำรวจหญิงที่เพิ่งเจอกระแสดราม่าเรื่องเลื่อนยศแบบติดจรวด จนเจ้าตัวออกมาชี้แจงไปแล้วหนึ่งรอบล่าสุดมีประเด็นใหม่หลังมีภาพเจ้าตัวไปเซอร์ไพรส์วันเกิดไผ่พงศธรแต่กลับเฉลยในเวลาต่อมาว่า ไผ่ไม่รู้จักแคทมาก่อนแต่รับแขกเพราะเป็นคนลูกทุ่งเหมือนกัน โดยในเพจคนลูกทุ่งได้โพสต์เรื่องดังกล่าวเปิดเผยว่าไผ่พงศธรแจงไม่รู้จักผู้กองแคทโผล่อวยพรวันเกิดสร้างความงงให้กับเจ้าของวันเกิดเป็นอย่างมาก เมื่อแคทอาทิตยาผู้กองสาวที่กำลังตกเป็นประเด็นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเดินทางเซอร์ไพรส์ งานวันเกิดของไผ่พงศธรซึ่งจัดขึ้นที่ออฟฟิศของไผ่ย่านรามอินทราโดยมีการนำรถแห่ มาร่วมร้องเพลงกับแฟนคลับกันอย่างสนุกสนานบรรยากาศกำลังเป็นไปด้วยความคึกคักและแล้วผู้กองแคทก็โผล่มาร่วมงานและร่วมอวยพรวันเกิด ในขณะที่ไผ่พงศธรแจงไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใดๆแต่ก็รับแขกตามมารยาทโดยผู้กองแคทได้ขอถ่ายภาพและนำไปลงใน ติ๊กต็อก แต่ก็ถือเป็นคนในวงการลูกทุ่งเหมือนกัน